แดดคักแต่พี่น้องมื้อนี้แหม แดดพะโล้พะงาน โอ้ พริกขี้หนู กินกับลาบ กระเจี๊ยบ โอ้หญ้าก็หกแต่พี่น้องเอ้ยตัดประทัน หน้าหนาฝนเนาะ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง บักเกียเคลียพันธุ์นี่หยัง อืม โลนถิ่มก็มีพี่น้อง เน่า ก็มี บักพริกก็กำลังงาม หกแท้ โปวดโพเนาะพี่น้องบัก บักกูดก็ได้โอ้ย มันคักไม่แน่ บักกูด อุ่นเต็มเมืองตึงหลายคัก หลายคักบักกูด เต็มต้นอยู่ บักนาวกับพ่อกันพี่น้อง โลนถิ่มโอ้ยเป็นปุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องเลย บรรยากาศสวยๆครับพี่น้อง ออกสวยๆสวยเสิร์ฟแล้วล่ะ สามโมง สองโมงสามโมงแล้ว เบิ่งแม่บักนาว <laughs> โลนถิ่มก็มีพี่น้อง แน่หนาผลเนาะมันก็หลายบักนาว โลนถิ่มก็มี หลายคักเอ้ย กินบ่ทัน ฝนบ่ตกมาสามมื้อสี่มื้อแล้วพี่น้องนี่ จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับนี่ ขึ้นเอง เอาไหนมาปลูกไว้เอ้ยอัน กินแล้วก็หว่านในถิ่มไว้ก็เป็นหน่วยเป็นนั่น บักมีต้นนี้บ่ค่อยได้กินปานใด เบิ่งไข่เด้อ มีไก่น้อยอยู่สองตัว ออกมาเด้อ อาหารก็ซื้อมาให้แล้วเนี่ย กิน นี่ ใส่เบิ่ง ได้จักหน่วย โอ้ ไข่มันหมุนออกหลอกแท้ มันเปลี่ยนขี้ ห้าหน่วย เปลี่ยนขี้ไก่ ว่ามันห้องให้ดีเนาะเอ้ย ห้าหน่วยเดี๋ยวจะเอาไปล้างนี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวจะเอาไปล้าง เอาไป เดี๋ยวใครไปล้างให้ไป เข้าไป เอาออกมาอย่าออกมา อย่าออกมา นี่ห้าหน่วยพี่น้อง บักกูด ดกคัก สวนน้อยๆพี่น้อง ปลูกยังไว้ก็พอได้กินอยู่ดอกหน้าฝน